สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะฮานอย3นอยเม็ดเดียวนะคะ ก็วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่2นะคะ เราก็มาสรุปวันที่1กันก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ไปรับชมแล้วก็ลุ้นๆกันต่อเลยนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ มาดูรอบเฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจนะคะเฉพาะกิจมา4 5 3นะคะ กับ6 8นะคะ ตัวเด่นเรา4ก็ไม่มานะคะ หลุดไปนะคะมาวิ่ง4ตัวเดียวนะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะสายวิ่งเท่านั้นนะคะ รูดไม่เจอนะคะ ก็มาต่อในรอบพิเศษนะคะ1 4 9แล้วก็2 2นะคะ มี4นะคะ ตัวเด่นเรามี4ต้องมีแน่นอนนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ4 9ตรงๆนะคะ ตัวที่ไม่ได้เจาะไม่ได้เน้นนะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียว วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ รอบพิเศษนะคะ รอบเฉพาะกิจมาวิ่ง4นะคะ รอบพิเศษมารูด49นะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ22ก็หลุดไปนะคะ ไม่ได้กันเบิ้ลให้2เราก็ไม่มี ก็หลุดนะคะ22มาดูรอบปกตินะคะ6 2 7แล้วก็0 7นะคะ เด่นเรา4ก็ไม่มาเหมือนกันนะคะ หลุดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะบางวันมันก็มาแบบเด้งๆมาหลายน้อย บางวันก็มาแค่น้อยเดียวก็จอดนะคะ แต่เราก็มีสูตรวัดใจ2ตัวเด่นนะคะ เราสามารถที่จะไปลุ้นได้นะคะ ตัวเด่นเราวางให้แค่2ตัวก็สามารถลุ้นได้ทั้ง2ตัวเด่นนะคะ หรือว่าใครจะจับตัวเด่นชุดวินนะคะ สามารถเลือกไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ ตัวเด่นๆเราคัดตัวเน้นๆมาเท่านั้นนะคะ มาดูรอบ VIP นะคะ รอบ VIP 6 6 3นะคะ แล้วก็3 0เราก็หลุดไปนะคะสำหรับเม็ดเดียว เรามี4ตัวเดียว เรามาแค่49กับวิ่ง4รอบเฉพาะกิจเท่านั้นนะคะ ก็ยังมานะคะยังไม่หลุดนะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ สูตร1เม็ดเดียว วันที่29 30 30นี่ก็7นี่ก็7สูตรหนึ่งเรามาหลายวันเนาะ สูตรหนึ่งเรามาหลายวันแล้วนะคะยังไม่หลุดเลยหลายวันแล้ว มาหลายวันติดๆแล้วนะคะ มากี่วันแล้ว1 2วันที่1ที่31ที่30อันนี้ไม่ใช่30รูด7 29ก็7 29นี่28รูด6 6มาไหม6มา27ก็ รูด6ก็6ก็มา25โอ้หลายวันละ 4-5 วัน6วันแล้วมั้ง เม็ดเดียวนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีด้วยนะคะสำหรับชุดวินเราก็เข้านะคะ เข้า3ตัว เข้า3ตัวรอบเฉพาะกิจนะคะ4 5 3นี่เลย4 3 5คู่นี้เลยนะคะแล้วก็5 3 3 5เนาะ แล้วก็6 3 VIP นะคะ7 7เราก็มานะคะที่ไม่มา8ก็มาอยู่นะคะมาทุกตัวนะคะ6ตัวนะคะชุดวินเราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน เข้า3ตัวรอบเฉพาะกิจแล้วก็2ตัวนะคะแล้วก็6 3รอบ VIP นะคะ เข้า3คู่เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายจับวินนะคะก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ ลุ้นได้ทุกหน่อยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่2กันเลยนะจ๊ะ วันที่2เดือน9นะคะปี64นะคะกับฮานอย3หน่อยนะคะ เม็ดเดียว ปากกาเริ่ม2ตัวบนล่างนะคะ สำหรับตัวเด่นเราก็ให้ตัวเดียวเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียววิ่งรูดฟันได้ทุกน้อยนะคะ หรือว่าใครไม่ ชอบตัวรูดเราก็มีตัวเจาะให้นะคะสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเด่นนะคะ สำหรับเลขสูตรเราก็จะวางให้เหมือนเดิมนะคะชุดวินของเรานะคะ ชุดวินของเรานะคะก็จะมี 3มี4นะคะเรียงให้เลยนะคะ มี5มี6มี7มี8นะคะ เรียงตามลำดับเลยนะคะวันนี้ มีคัดตัวเน้นๆทุกตัวนะคะ สามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้นะคะวิ่งรูดฟันได้ทุกหน่อยนะจ๊ะ สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียววันนี้นะคะ ก็ให้เด่นที่6นะคะวิ่งรูดที่6เอา60นะคะ61 62 63นะคะ แล้วก็64เขียนติดไปพี่น้องจ๋า65 66นะคะ67 68ก็69นะคะนี่คือการรูดนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะ วันนี้ก็จะกันเบิ้ลให้นะคะคิดว่าเบิ้ลจะมาเราก็จะกันเบิ้ลให้ เบิ้ล66นะคะ44 55สำหรับ99พิเศษนะคะในนี้ไม่มีนะคะแต่เราเบิ้ล99นะคะเราเบิ้ลให้4เบิ้ลนะคะสำหรับสีน้อยนะคะ ก็ไปลุ้นได้ทุกหน่อยนะคะสำหรับชุดเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลไว้นะคะติดเบิ้ลไว้นะคะสำหรับคู่ที่เน้นชอบนะคะก็ตัวเด่นตัวเน้นเนาะ การเบิ้ล66นะคะ63 68นะคะ65 60นะคะ แล้วก็62นะคะคู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะเราเน้นวิ่งรูดนะคะสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียววิ่งรูดฟันได้ทุกหน่อยนะคะ เน้นๆ3หน่อยนะคะถ้าใครชอบเฉพาะกิจก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ